สวัสดีครับเพื่อนๆช่องหาแร่แปรธาตุนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู หินเพชรและวัดวัดค่าความแข็งของเพชรกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้กรีดกระจกให้ดูนะครับ เพราะวันนี้ คนคนที่เล่นเพชรนะเขาบอกว่าถ้าเพชรจริงเพชรแท้นะมันกรีดต้องกรีดกระจกเข้ากรีดเป็นรอยนะครับ คราวนี้ อันนี้โปร่งแสงนะเพื่อนๆโปร่งแสง ผมเก็บไว้ได้ได้นานแล้วเหมือนเป็นฟอสซิลของไดโนเสาร์ล้านล้านปีป่ะ เป็นงาไดโนเสาร์ล้านปีป่ะดูความโปร่งแสงของมันทั้งก้อนนะครับโปร่งแสงของมันของมันน่ะ ทั้งก้อนเลยพอดีผมไม่มีแฟลชโทรศัพท์วางเนาะผมเอามาถ่ายคลิป ก็ดูนี้ก็พอเห็นนะเพื่อนๆเนาะ นะครับโปร่งแสงแล้วก็ผมลองลองขัดดูหน่อยนึงดูความวาวของมัน เห็นไหมดูความวาวของเขา ก็มาวัดค่าความแข็งดู เทสเหมือนเดิม อันนี้พลอยผมทำเองเก็บเองนะพลอยสีน้ำผึ้ง ขึ้นห้านะครับ อันนี้ขึ้นสิบ ขึ้นเพชร เข็มมันเข็มมันสั้นหมดละ จี้ไม่ถึงเดี๋ยว ผิวผิวมันไม่เรียบแล้วมันมันมันไม่ถึงเนื้อเพื่อนๆ เพราะว่าเพราะว่า เข็มของผมนะเห็นไหม จี้จนจี้จนแบบว่า มันจิ้มไปไม่ถึงเนื้อแล้วเนาะ ตรงไหนดีให้มันให้เนื้อมันเรียบๆหน่อย เข็มมันสั้นหมดละ อันนี้ถึงเนื้อมัน ตรงนี้ถึงเนื้อมันเพื่อน คราวนี้ ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าถ้าเป็นเพชรแท้นะมันต้องกรีดกระจกเข้ากรีดเป็นรอยกรีดกระจกเป็นรอยนะครับ ลองดูเลย ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับ มันก็เข้านะใช่ไหม ทำไมดิ ฟังเสียงมันดีเพื่อนฟังเสียงมันดีดกระจกเข้าดิ เนื้อปลายแหลมมัน โอ้โหมันตัดกระจกได้เลยนะเพื่อน แล้วก็แข็งมากนะครับ นะครับก็เป็น เพชรนะครับเป็นเพชรน้ำน้ำสีเหลืองหรือสีอะไรดูดิเพื่อน เนาะก้อนนี้ก้อนแรกก็ผ่านไปเนาะ กรีดกระจกเข้าด้วยโอเคไหม ก้อนที่สอง <laughs> ก้อนก้อนที่สองนี่ผมผมไม่ไม่เป็นรวยเป็นเศรษฐีพันล้านเลยเหรอเพื่อนเพชรขาว เพชรที่หายากก็คือเพชรสีขาวใช่ปะ ใช่เหรอ มันหายากมากเลยเนี่ยดูดิ ดูความวาวของมันเห็นไหมเห็นเห็นเห็นความวาววิบวับวิบวับของมันไหม เห็นไหมเพื่อน มันเป็นเพชรจริงเหรอเนี่ย ดูดิ โอ้โหขึ้นเลยว่าโอ้โหขึ้นเต็มเลยเห็นไหมเพื่อนๆสีแดงเต็มขีดเลยโอ้ยผมไม่รวยโคตรรวยล้นฟ้าเลยเหรอแล้วเพชรสีขาวมันหายากด้วย ใครใครต้องการก็ทักมาได้นะครับใครต้องการทักมาได้ผมไม่ได้พูดเล่นพูดจริงๆนะครับ ว่าดูดิ มันต้องบ้าแน่ๆนอน <laughs> มันต้องบ้าแน่ๆ เพชรสีขาวหายากนะครับมีมีราคาแพงเอา จริงหรือเปล่าเพื่อนๆนะดูที่ผมจะบ้าตายเนี่ยเอาเอาเอาดูดิ <laughs> ขึ้นเต็มนะครับขึ้นเต็ม แล้วหนักมากดูนะครับดูความวาวของเขา ปุ๊บผมตัดมาไว้นานแล้วผมคิดว่าหินอ่อนนะครับใครเห็นก็บอกไอ้นี่มันบ้าแล้วมันเล่นหินอ่อน หินอ่อนผมเลยตัดมาแล้วผมก็เลยไม่ก็เลยไม่ทำหัวแหวนไม่ทำอะไรนะในนี้ชิ้นนี้ก็ตัดมาจากนี่แหละ ก็ตัดมาจากตรงนี้แหละ เนาะผมตอนแรกผมคิดว่าเป็นหยกนะครับพอผมมาศึกษาเรื่องเพชรแล้วก็เออเพชรสีขาวหายากอะไรเงี้ยเนี่ยก้อนเดียวกันเห็นไหมเพื่อนขึ้นเต็มเลย เต็มสตรีม โคตรเพชรเลยแหละโคตรแข็งเลยแหละว่าแล้วทำไมเนื้อมันวาวผมก็ไม่เคยเช็คไม่เคยอะไรด้วย ผมผมต้องบ้าเลยแน่เลยเพื่อนๆดูดิ โคตรเพชรนะครับ อ่ะ ทีนี้เอาทดสอบตามหลักทฤษฎีโบราณถ้ามันเกิดมันเพชรแท้มันต้องกรีดกระจกเข้าเนาะเอามาผมก็สงสัยเหมือนกันอยากรู้เหมือนกันเนาะเอามา ผมบ้าไปแล้วมุมนี้นะ ฟังเสียงมันกัดกระจกดิ อืม อืม มันโคตรเพชรขาวเลยนะครับ แล้วมันไม่หนักเป็นกิโลสองกิโลสามกิโลเลยเนี่ย ผมขายถ้างั้นผมขายไม่เยอะหรอกขายกะรัตละสมมติกะรัตละแปดพันเนาะ เอ่อโอ้ย มันยี่สิบสามสิบล้านนู่นเหรอใช่ไหมศูนย์จุดสองกรัมเท่ากับหนึ่งกะรัตใช่ไหม ร้อย ร้อยกรัมเท่ากับหนึ่งขีด ใช่ไหมสองเอ่อหนึ่งกรัมเท่ากับสองกะรัต ถูกปะ โอ้โหผมไม่รวยล้นฟ้าเลยเนี่ยใครใครใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ ผมผมก็แบ่งแบ่งกันไปใช้นะครับแบ่งคำว่า แบ่งกันไปใช้นะครับ โอเคเนาะ ปึ๊บคราวนี้มาดูเพชรสีเหลือง มันเป็นเพชรไหมสีเหลืองเหรอ ส่องให้ดู สีเหลืองก็เพชรหายากเหรอมันหายากเหรอ เพชรสีเหลืองผมไม่มีผมไม่มีโทรศัพท์ส่องผมขออนุญาตเอาไฟฉายพอเห็นแล้วกันเนาะ เพื่อนๆเนื้อสีเหลืองนะครับเนื้อสีเทียนสีเหลือง เห็นไหม น่าจะพอเห็นเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเอาแฟลชโทรศัพท์ส่องนะมันชัดเจน ชัดเจนเลยแหละ นี่นี่นี่พอเห็นเนาะ สีเหลืองนะครับ ดูที่มันจะเป็นเพชรไหม แดงขึ้นสองเลย โอเคไหมเพื่อนๆ เพชรสีเหลือง ปึ๊บ หามุมกรีดกระจกดิแต่คมนะเดี๋ยวผมลองเจียดูกว่ากว่ามันจะจะได้จะเข้าที่โอ้โหเอาเรื่องเหมือนกัน จะไม่ได้เจียมุมไม่ได้หามุมแบมไว้อะ นิ่งๆเนาะก็ได้อยู่เนาะ หินไม่สึก ดูนะครับ โอเคไหมครับ เพชรสีเหลืองหายากหายากหรอ เห็นวางทิ้งวางขว้างไม่มีใครสนใจไม่มีใครรู้จักเลย เนาะ ดูดิผมหยิบมาคิดว่าเป็นพลอยเป็นอะไรธรรมดาไม่ได้สนใจนะครับ โอเคผ่านไปเพชรก้อนนี้อันนี้สีเหลืองอีกก้อนหนึ่ง ตัดมาจากเมื่อกี้แหละตัดมาจากก้อนเมื่อกี้แหละว่าจะกำลังจะทำแต่มันแข็งมากก็เลยวางมือก่อนเมื่อก่อนนะ คือไม่ได้สนใจอะไรมันเลยนะเพื่อนๆ เพชรนะครับ เพชรนะครับ จี้ตรงไหนก็วิ่งปื๊ดวิ่งปื๊ด ใครใครสนใจแบ่งนะครับ ผมแบ่งไม่ใช้นะครับ ผมเอาไว้ผมก็ทำอะไรไม่เป็น ไม่มีโต๊ะเจียระไนไม่มีอะไรนะครับ ใครที่เจียระไนก็แบ่งเอ่อเอาไปเจียแล้วก็ผมค่าแรงผมก็แบ่งให้เนาะแบ่งให้ เอางั้นดีกว่าเพื่อน ปึ๊บผ่านไป อืม อันนี้ อันนี้ ดูคร่าวๆเผินๆก็จะเป็นเพชรใช่ไหมเหรอ ลองดู หิน พลอยเนื้อแข็งน่าจะเป็นพลอยเนื้อแข็งเนาะ คือมันโปร่งแสงโปร่งใสอะไร วัดข้ามดูความแข็งดูดิ เจ็ดแปด พลอยเนื้อแข็งนะครับแต่มันก้อนเล็ก แต่แต่ไปเจียระไนมันก็ได้หมดแหละนะครับ ทำหัวแหวนทำอะไรเงี้ยพลอย พลอยเนื้อแข็งเนื้ออ่อนอันนี้เนื้อแข็งเนาะเจ็ดแปดเนื้อแข็งเกือบจะเป็นเพชรแล้วนะผมว่าผ่านกระบวนการน้ำยาแล้วก็อบ กระบวนการวิทยาศาสตร์หน่อยมันก็เป็นเพชรแหละผมว่าเนี่ยใช่ไหม เนี่ยดูดีเพื่อน เนื้อก้อนใสๆนั่นเลย เดี๋ยวนะเปิดไฟกันนะ เปิดเปิดไฟยิ่งมืด หรือเปล่า ปิดดีกว่าเนาะ โอเคเนาะ ปึ๊บ อันนี้พลอย มา มาเช็คมาดูอันนี้สิ ใช่ไหม อือใช่เพื่อน บ้าไปแล้วมันต้องบ้าไปแล้ว มีมุมแหลมปิดกระจกไหมอ่ะ ไม่ได้แต่งนี้ไม่ได้ทำไว้ ก้อนนี้ไม่มีมุมแหลมดูดูอันนี้ดิ อันนี้เก็บอีกก้อนหนึ่งเก็บมาจากที่เดียวกันนี่แหละ เพชรนะครับ โอ้โหขึ้นเต็มขึ้นเต็ม steam ขึ้นเต็ม steam โหมดสิบโหมดสเกลโคตรโคตรสิบโหมดสเกลเลยเอามุมนี้แล้วกันเนาะพอได้อยู่นะ คือวันนี้ไป test กันมานะครับแต่ไม่ใช่เพชรผมนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ของผมนะของผมสงสัยผมก็เลยมาเนี่ยมาทำดูเนี่ย ใครสนใจทักมาได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสีเหลืองด้วยเป็นสีเหลือง ทำยังไงจะให้เพื่อนเห็นนะผมไม่มีแฟลชโทรศัพท์วางทับอะ สีเหลืองสีเหลืองโปร่งแสงนะครับ โปร่งแสงแบบน้อยๆมันอาจจะเป็นทับทิมก็ได้เนาะเป็นเพชรเป็นทับทิมก็ได้ อันนี้เองโอ้ยผมมีเยอะนะถ้าถ้าถ้าเอาถ้าเอาจริงๆอ่ะ มันเป็นเพชรทั้งหมด เยอะของผมอะ เนี่ยอย่างอันเนี้ยเดี๋ยวดูดิดูดิ ขึ้นมา ขึ้นนะครับ มันเหมือนมันเป็นชั้นหินเหมือนไม้กลายเป็นหินเนี่ย เนาะแต่มันแข็ง มันน่าจะอยู่ล้านล้านปีเนาะมีอันนี้เป็นชั้นนะสีแดงสีเหลืองสีขาวนะครับต้องจุ่มน้ำดูหรือไม่ก็ขัดเจียระไนดูมันถึงจะเห็นเนาะ เอิญผมยังยังยังไม่ได้เจีย อันนี้เหมือนกันก็มี โคตรโคตร โคตรของโคตรแข็งเลยมั้ง น่ามันโปร่งแสงเฉพาะตรงที่เป็นจุดสีขาวๆสีเหลืองๆเนาะ แดงก็ตกโปร่งแสงน้อยๆแต่จุดไหนที่มันเป็นสีแดง ถ้าถ้า ถ้าแบบว่าเทสตามเทสตามเครื่องยิงแล้วก็กรีดกระจกเนี่ยผมว่าผมมีเพชรเยอะ นะดูดีเพื่อนเนี่ยออกสีดำๆสีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย ก้อนนี้ก็เหมือนกันผมผมพยายามเจียแล้วมันแข็งก็เลยล้มเลิก ปรากฏว่าเนี่ยมันเย็นแล้วมาวัดดูโอ้มันเป็นเพชรอะนะ อันนี้สีแดงนะสีแดงสีแดงเดี๋ยวเดี๋ยว ฉายสองนี้เห็นไหม นะเพื่อน สีแดงนะครับสวย เพชรสีแดงหายากเหรอ เนื้อหินก็เป็นสีแดงเนี่ยแหละ แต่มันก็มันไม่ได้เม็ดใหญ่หรอกเพราะว่า มันเป็นรอยร้าวแล้วก็ ถ้าเจียระไนก็แยกรอยร้าวออกใช่ไหมอุ๊ยตกแล้วช่างมัน สนุกดีโว้ย แต่ว่าผมนี่โคตรเพชรเลยเนี่ย ดูดิอันนี้ก็ใช่เพื่อน โปร่งแสงนะตัวนี้ก็โปร่งแสง เต็มนะครับเต็ม สนุกดีนะครับเพื่อนๆผู้ที่ติดตามช่องหาแร่แปรธาตุนะครับ ก็ลองดูอย่าไปอยู่เฉยๆนะมันก็ไปขายเป็นเพชรเป็นพลอย มันก็เป็นเงินเป็นทองนะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้ผู้เชี่ยวชาญจะมาจะมาเช็คมาเทสอีกที อีกอีกอีกชุดหนึ่งของอีกเจ้าหนึ่งนะของ พอดีเขาไปไปทำงานที่ลาวไปเจาะอุโมงค์ทำเขื่อนที่ลาวมาเขาก็เลยแอบแอบเก็บมานะครับ วันนี้ก็คือก่อนหน้านั้นก็เอาเครื่องไปเช็คแล้วคราวนี้ผู้เชี่ยวชาญบอก ถ้าเป็นเพชรจริงต้องไปกรีดกระจกให้ดูนะครับอืม เนี่ยวันนี้ก็ไปกรีดของของ ของเขานะครับผมก็ไปทดสอบไปถ่ายคลิปวิดีโอผมก็เลยสงสัยก็มาดูของผมเนาะ ลองกรีดดูดิอันนี้ก็เพชรนะ ฟังเสียง ฟังเสียงมันกัดกระจก เห็นไหมเพื่อน ก็ก็ผมก็ลืมคิดลืมนึกไปนะว่าว่าเพชรเนี่ยมันมันต้องแข็งแล้วก็กรีดกระจกได้เนาะเออก็จริงแสดงว่ามันเป็นเพชรจริงนะครับเครื่องตัวนี้ไม่ต้องเชื่อก็ได้แต่มาเชื่อเห็นตาต่อตาฟันต่อฟันเนี่ย โอ้นี่ขึ้นเต็ม ดูความวาวของมัน แต่อันนี้รอยร้าวจะเยอะหน่อย แต่คนที่เจียระไนเป็นเขาก็คัดเป็นนะเนาะ สีแดงนะครับอันนี้เพชรสีแดงนะ เพื่อนเห็นไหม